เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามกีฬากองทัพบก ย่านถนนวิภาวดีเมื่อวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราต้องออกมาเยือนทีมสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดทีมอันดับ 9 ของตารางฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศในวันที่ 2 ธันวาคมซึ่งจะไปเตะกันที่สนามศุภชลาศัยเพื่อหาทีมผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย FA ครับในคราวถัดไปนะครับก็ถือว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนั้นเป็นการชิมลางการเจอกันไปก่อนคร่าวๆครับ ทีมกิเลนผยองของเราตกมาอยู่อันดับ 2 ของตารางฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ 2 คะแนนเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมจำเป็นมากๆครับที่จะต้องคว้า 3 คะแนนออกไปจากรังของทีมสโมสรอาร์มี่ให้ได้ครับ มาริโอ ยูรอฟสกี้นะครับนัดที่แล้ว สามารถทำแฮตทริกได้เรียกว่า 3 นัดทำมา 2 แฮตทริกแล้วนะครับสำหรับมาริโอ ยูรอฟสกี้ สนามกีฬากองทัพบกนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับสนาม SCG Stadium นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราเดินทางไม่ไกลมากนักนะครับ ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นที่จะคว้า 3 คะแนนในเกมนี้ให้ได้นะครับเพื่อกดดันทีมนำอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อไปครับ คู่นี้ทำการแข่งขันกันช่วงเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนะครับ ภาพอาจจะมืดสักนิดหนึ่งนะครับ พอใกล้เวลาเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็เริ่มทยอยเข้าสู่ภายใน สนามกีฬากองทัพบกครับ ข้อดีของการเตะวันเสาร์ก็คือแฟนคลับกิเลนผยองจะหนาตาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเพื่อนฝูงนะครับ เครียดๆมาจากการทำงานหนักแล้วนะครับก็มารีแลกซ์ผ่อนคลายกับการชมฟุตบอลทีมรักนะครับแชมป์ไม่แชมป์เราว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่การมาชมฟุตบอลเนี่ยมันถือว่าเป็นการมาเจอเพื่อนใช้เวลาวันหยุดให้เป็นประโยชน์รวมไปถึงได้ผ่อนคลายจากการทำงานที่หนักมาตลอดทั้ง1สัปดาห์นั่นเองครับ วันนี้โควต้าทีมเยือนของเราทางฝั่งอาร์มี่นะให้เยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากสนามกีฬากองทัพบกเนี่ยมีความจุค่อนข้างมากนะครับก็เลยให้ฝั่งมีหลังคาในราคา200 บาทให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเรากันด้วยแล้วก็ฝั่งไม่มีหลังคาคือหลังประตูนี่ราคา180 บาทนะครับ แฟนคลับประมาณสักเกือบ 1,000 คนนะครับก็เลือกไปชมเกมหลังโก ส่วนอีกประมาณสัก800หรือ900 คนนะครับก็เลือกไปชมฝั่งอัฒจันทร์ที่มีหลังคานะครับ รวมๆแล้วก็เกือบ 2,000 คนได้นะครับในการเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราเมื่อวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ <laughs> วันนี้ยังไงก็ต้อง3แต้มครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราบอก ก็ถือว่าเป็นงานยากนะครับเพราะว่าหลายๆสโมสรมาเยือนทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดนั้นก็ต้องบอกว่าเจองานหนักทั้งหมดแหละครับอาร์มี่เล่นที่บ้านตัวเองค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับและเกมก่อนหน้านี้เพิ่งจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับในการบุกไปเอาชนะทีมการท่าเรือมาได้ถึง2-0ด้วยกันครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ <laughs> เสื้อคอลเลกชันนี้หายากแล้วนะครับสำหรับเสื้อของพี่หมอนที่ใส่เข้ามาเชียร์ นักเตะกิเลนผยองของเราเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเรากันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ2เซนเตอร์คิมดองจินยืนคู่กับนาโออากิอาโอยามะแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับมิดฟิลด์ตรงกลางสารัชอยู่เย็นทำเกมร่วมกับ มาริโอยูรอฟสกี้และดัสกรทองเหลาตัวรุกฝั่งขวาวันนี้โยกธีรศิลป์มาอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับและหน้าเป้าเป็นเคลตันซินวาวันนี้ทีมกิเลนผยองของเรามาในชุดทีมเยือนครับ เสื้อขาวกางเกงขาวถุงเท้าขาวครับ เป็นทีมกิเลนผยองครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ครับ เคลตัน ทางตัวเองไปทางฝั่งขวาวางเปลี่ยนฝั่งมาตั้งใจจะให้ธีรศิลป์แดงดาครับแต่บอลมาไม่ถึงครับ และลูกสวนกลับของทีมเจ้าถิ่นครับเด็ดขาดจริงๆนาทีที่3ครับคาฮิราโนะหลุดเดียวมากวินเซฟได้จังหวะแรกครับแต่ว่าอเล็กซานเดอร์เมอร์ไลลอสครับโอ้โหคมจริงๆ ยิงด้วยซ้ายนะครับ มุมก็แทบจะไม่มีกวินปิดไว้แล้วนะครับแกยิงเบียดเสาเข้าไปจริงครับสำหรับอเล็กทำให้ทีม อาร์มี่ยูไนเต็ดขึ้นนำทีมกิเลนผยองไปก่อน1-0และเกือบจะได้ลูกที่2ครับจากบอตติโอ้โห จังหวะแรกอเล็กยิงไปติดเซฟกวินนะครับบอตติซ้ำหลุดกรอบออกไป กิเลนผยองก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอจากการโซโล่เดี่ยวของกสิเดชเวทยาวงศ์ ดึงผู้เล่นอาร์มี่ 2-3 คนครับแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบ สุริยา เทียศิลป์ ทางตัวมาทางฝั่งซ้ายครับตากไปเสาไกลโอ้โหมาริโอยูรอฟสกี้ ตั้งใจจะแปย้อนกลับมาให้สารัชอยู่เย็นครับแต่ว่าฮัสซันซันนี่ดักจังหวะออกมาปิดมุมได้ดีมากๆครับ ธีรศิลป์ เปลี่ยนไปทางฝั่งซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยครับวางไปตรงกลางโอ้โห ได้แล้วล่ะครับ1-1 นาทีที่20ครับแม่สุริยาสิงห์มุ้ย วางบอล จากทางฝั่งซ้ายสวยมากๆครับ นี่ครับ ผลเคลตันซินวาลอยขึ้นมาคนเดียวเลยล่ะครับชัยวัฒน์ก็ เบียดเอาชนะไม่ได้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูตีเสมอเร็วนะครับแล้วก็เป็นการทำประตูของเคลตันซินวาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนัดที่แล้วเพิ่งจะยิงชลบุรี FC มาได้1ลูกด้วยเช่นกัน แต่ว่าโจทย์ของทีมกิเลนผยองของเราวันนี้ต้องชนะนะครับเพราะฉะนั้นต้องโหมบุกเพื่อที่จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ธีรศิลป์พยายามจะแหวกหลบแนวรับของอาร์มี่ยูไนเต็ดแต่ว่ามีรุม2รุม3แล้วครับเอาชนะไม่ได้ กสิเดชเวทยาวงศ์ครับตากบอลไปเสาไกลมีเคลตันซินวารออยู่ครับแต่ประตูของอาร์มี่ฮัสซันนี่ดักจังหวะตัดเกมได้ดีครับ ธีรศิลป์สลับกับกสิเดชมาทางฝั่งซ้ายบ้างคราวนี้จะเปลี่ยนไปเสาไกลให้กับกสิเดชเวทยาวงศ์บอลมันลึกจนหลุดออกข้างไป มาริโอไม่มีใครประกบลองส่องไกลที่ขวาแต่ว่าเป็นขาที่ไม่ถนัดนะครับสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้ จบครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันอยู่1-1ครับ อาร์มี่ยูไนเต็ดเอง ก็เล่นเกมรุกด้วยเช่นกันนะครับพยายามจะเอาประตูขึ้นนำด้วยเช่นกัน ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วครับผัดกันรุกผัดกันรับ มาริโอยูรอฟสกี้วางบอลมาตั้งใจจะให้กสิเดชมาไม่ถึงครับแต่ว่าทิติพันธ์ยังฉกมาได้ เปิดเข้าไปเลยครับแม่เคลตันซินวาดูดบอลลงจังหวะแรกไม่ดีครับเล่นต่อจังหวะ2ไม่ได้ โอ้โหแล้วอาร์มี่เอง มงคลทศกัยครับ จ่ายเข้ามาให้คายฮิราโนะดีดบอลเล่นเร็วแล้วนะครับแต่ว่ากวินยังคงเซฟไว้ได้และคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้ากรอบประตูซ้ำจังหวะ2ก็ยังหลุดกรอบไปเกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับแล้วก็เกือบจะเสียด้วยเช่นกัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดแม่ อเล็กซ์นี่หวือหวามากๆครับยิงเข้าข้างตะข่าย SCG เมืองทองยูไนเต็ดต้องแก้เกมแล้วครับเอาชนะนันท์ป้อมบุปผาลงมาแทนกสิเดชเวทยาวงศ์ครับเติมศูนย์หน้าขึ้นมาชนะนันท์ได้จับบอลปลิ้นนิดนึงหมวนกลับมามองดูเพื่อนมีเติมครับสารัชอยู่เย็นแม่แต่วอลเล่ไม่เต็มเท้าบอลมันปลิ้นปลิ้นครับ การวางบอลยาวๆของ กวินธรรมสัจจนันท์เคลตันมงชงต่อให้ชนะนันท์วอลเล่ที่ซ้ายทันทีไอเดียดีแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ยังไงก็ต้องเอาประตูขึ้นนำให้ได้ครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดลูกฟรีคิกเล่นลูกสูตรครับแหมก็คลุกคลิกคลุกคลิกจนจังหวะสุดท้ายเคลตันซ้ำเข้าข้างตะข่ายครับโอ้โหเกือบได้ 2-1 ครับ แต่ว่าอาร์มี่ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับยังไม่เผาเกมบุกเหมือนกันนะครับมงคลทศกัยมองแล้วตักมาเสาไกลแล้ว ปอติจะวอลเล่ด้วยขวา วอลเล่ไม่เต็มเท้าครับไม่โดนบอล แล้วเคลตันซินวา โอ้โหสกัดผิดเหลี่ยมเกือบเข้าประตูครับจังหวะเมื่อสักครู่ บุกหนักมากครับพอบุกหนักทำไม่ได้อาร์มี่ยูแต่สวนกลับครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-1ในนาทีที่75ครับจากการยิงของบอติครับ นะครับมงคลทศกัยจ่ายเข้ามาครับบอลมันทะลักมาถึงปอติ แม่ นี่แหละครับต้องการเอาประตูขึ้นนำให้ได้โหมบุกอย่างหนัก หลังบ้านก็จะหลวมเป็นธรรมดาครับ หลังจากนั้นทีมกิเลนผยองยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ก่อนโจทย์แรกเลยตันซินวาแหม่มงเน่งๆแต่ประตูชื่อว่าฮัสซันซันนี่นะครับยิงผ่านเขายากมากๆธีรศิลป์แดงดาครับดึงเข้าขวาจ่ายทะลุให้กับชนะนันท์แตะหลบฮัสซันไปได้แล้วแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับโอ้โหยังครับยัง 2-1 อยู่มาริโอปั่นไปติดกำแพง บอลมันทะลักมาธีรศิลป์แดงดาทิ้งตัววอลเล่ก็ยังไปตรงตัวฮัสซันซันนี่ครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับสารัชอยู่เย็นต้องวางบอลยาวๆไปให้กับเคลตันซินวาโมงไม่ตรงกรอบอีกครับ ศิวกรเตตระกูลวางไปลุ้นกันข้างหน้าฮัสซันซันนี่ก็ยังรับได้สบาย น่าจะเป็นจังหวะลุ้นท้ายๆแล้วล่ะครับสุยาสิงห์มุ้ยวางขึ้นมามาริโอแต่งหนึ่งจังหวะยิงใส่ก้อยนิดๆบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ทำให้จบเกมการแข่งขันเป็นอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้2-1นะครับก็เลยทำให้เส้นทางการลุ้นแชมป์ของสโมสรกิเลนผยอง ในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกดูค่อนข้างที่จะเลือนลางนะครับถึงแม้ว่าในทาง ทฤษฎีจะยังคงเป็นไปได้ครับตามอยู่เพียง 5 คะแนนกับเกมที่เหลืออีก 18 นัด แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็ต้องรอให้บุรีรัมย์พลาดสัก 2-3 เกมนะครับ แต่ยังไงแล้วสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ยังคงมีลุ้นในฟุตบอลถ้วย FA คัพรออยู่นะครับ ก็จะเจอกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดนี่แหละครับ หลังจากนี้จะมีเวลาพักราวๆสัก 2 อาทิตย์นะครับนักเตะจะได้มีเวลาทบทวน รวมไปถึงฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ล้าเหลือเกินในช่วงนี้กลับมา แล้วก็เรียกคะแนนในช่วง 6 เกมที่เหลือให้อย่างสุดความสามารถ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะจบที่ไหนแบบไหนอย่างไร ถ้าเราเต็มที่คิดว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็รับได้ด้วยเช่นกันนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่ตามให้กำลังใจถึงสนามกีฬากองทัพบกขนาดฝนตกก็ยังไม่หนีกันสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ